ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV New รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น DVD VCD ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกล ในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ 081-103-0844 หรือคลิกไปที่ ttvnew.in.th ตรีเพชรโปรดักชั่น TTV New